ณ บัดนี้ได้เวลารวมโมงของคนหัวใจทองคำ พบกับรายการใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จินีน
How you doing, ladies?
เอ็มออไรซาโก
You can test this. Yeah.
สวัสดีญาเธอพี่น้องพ้องเพื่อนไทยรายการใต้ต้นตอนี่มาเปิดจอนั่ง เป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วว่าได้รับฟัง ผมนาล่วงมานั่งเป็นช่องทางแล้วระว่างใจ นำบันเทิงเชิงสาระวัฒนธรรม โทเทงห้ำเพียกลุงทองนี่เขาพากันมาออกช่องเย้ย ใช้เวลาทำหน้าที่แล้วว่าด้วยหัวใจ เปิดช่องไทย Globe Channel อแล้วว่าต้องร้อยกันแน่หน้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอบรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองทุกวันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Globe Channel ดอท ที วี ทีวีที่ออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับให้พี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยได้ใช้เป็นช่องทางในการเติมเต็มอรรถรสในบรรยากาศความสุขความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมภายใต้การทำหน้าที่เป็นบริกรคอยให้บริการเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกให้กับจิตวิญญาณแห่งความเป็นองค์คาพยพทั้งหมดของความเป็นชาติพันธุ์ของพวกเราชาวใต้นะครับทีนี้โดยผมนาล่วงราเชนกิ่งทองของน้องผีนะ <laughs> มากันวันนี้พี่น้องครับให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการด้วยกันส่งภาษาใต้วันละคำภาษาใต้วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า พลบคำ อ่าคำว่าพลบคำภาษากลางภาษาใต้บ้านเรา พูดว่าอย่างไรหรือว่าแหลงว่าพันพรือนะครับส่งมาที่สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้านะครับหนึ่งสี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้าให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการแล้วลุ้นรับ เอ็ม แม็ก หนึ่งกลองกันไปเลย เอ็ม แม็ก คืออะไร เอ็ม แม็ก คืออาหารเสริมนกเข้านะครับที่จะทำให้นกเข้าเล็กกลายเป็นนกเข้าใหญ่นกเข้าใหญ่กลายเป็นนกเข้าแข้งนกเข้าแข้งกลายเป็นนกเข้าทนครับ <laughs> โดย เอ็ม แม็ก สกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่เพิ่มเพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อ ขยายไม่พอนะครับทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คืออาหารเสริมนกเข้าโดยแท้จริงกับ เอ็ม แม็ก รับกันไปฟรีๆเลยหนึ่งกล่องแค่พี่น้องรวมสร้างสรรค์รายการใต้ต้นตอกับผมหนาล่วงราเชนกิ่งทองด้วยการส่งภาษาใต้วันละคำมาบอกว่าคำว่าพลบคำนะครับวันนี้คำว่าพลบคำภาษากลางภาษาใต้บ้านเราเล่งว่าพันพรือให้พี่น้องส่งกันมานะครับทีซี่ซองซองหนึ่งห้าห้าเก้า แล้วพี่น้องจะได้ลุ้นรับ เอ็ม แม็กซ์ หนึ่งกลองกันไปเลยโดยบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กนะครับก็เปิดโอกาสให้โมเราได้มีช่องทางในการรวมมุงของหัวใจในจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้หัวใจทองคำนะครับและก็มีความรักความผูกพันต่อชาติพันธุ์ของโมเราเมื่อลูกต่อที่มันอยู่ในโมงเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับณห่วงเวลานี้จากประเทศไทยก็ตอนซ่องถุมตรงจนถึงสี่ทุ่มโดยประมาณสองชั่วโมงเต็มๆกับการเติมเต็มนะครับให้กับห่วงหัวใจของพี่น้องผ่านทีวีออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกนะครับถือไม่ความมามุมโลกในก็แล้วแต่ที่มีสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเสพความสุขนะครับตามแบบฉบับของผมนาล่วงราชินกิ่งทองกันได้ที่ออกอากาศด้วยภาษาใต้กันไปทั่วโลกเลยทีเดียวผ่านสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะครับและก็พี่น้องสามารถที่จะรวมด้วยช่วยกันในการเผยแพร่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดแห่งความเป็นชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้กับบรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับ ภายใต้บรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนี่คือสโลแกนประจำจิตวิญญาณของผมที่จะทำหน้าที่เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มเล็กๆมีเสียงหัวเราะน้อยๆนั่นแหละ <laughs> รอยยิ้มเล็กๆเสียงหัวเราะน้อยๆแล้วก็เกิดความสุขท่ามกลางหัวใจดวงน้อยๆที่อัดแน่นไปด้วยปัญหาต่างๆภายใต้ ความเคลื่อนไหวของโลกใบนี้ทุกวินาทีล้วนแล้วแต่ก่อกำเนิดเกิดพันธนาการให้กับห่วงหัวใจของพี่น้องทั้งสิ้นแต่ผมขอทำหน้าที่เป็นผู้ปลดเปลื้องพันธนาการให้กับห่วงหัวใจนะครับด้วยการเติมเต็ม สิ่งที่เป็นจิตวิญญาณแห่งความเป็นเบ้าล้อมของชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้นะครับนี่คือในฐานะพี่น้องชาวใต้ในหมู่เราชาวใต้ด้วยกันแต่ว่าถ้าพี่น้องเป็นพี่น้องชาวภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็จะได้เป็นช่องทางในการย่างกลายเข้ามาสัมผัสหัวใจที่เป็นทองคำของหมู่เราชาวใต้ได้ย่างได้เป็นประตูเข้ามาย่างกลายให้ได้ให้ได้สัมผัส ถึงบรรยากาศความรักความผูกพันต่อถิ่นฐานบ้านเกิดต่อชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้ต่อบ่าวล้อมแห่งวิถีชีวิตของหมู่เราชาวใต้เมื่อลูกต่อที่มันอยู่ในโมงเดียวกันนี่คือ บรรยากาศของหมู่เราชาวใต้ที่ใต้ต้นตอเพราะฉะนั้นพี่น้องครับถึงเวลาแล้วที่จะให้พี่น้องได้ไปเสพความสุขตามแบบฉบับของเดอะสตอไอ้ใต้ต้นตอกับผมหนาล่วงเดอะสตอนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ บรรยากาศของความบันเทิงจะต้องมีสาระในความมีสาระจะต้องไม่ลืมเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวใต้เพราะอะไรครับเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมมันไม่ถึงบ่าวล้อมแห่งเทมาเราสามารถศึกษานะครับเทมาของจิตวิญญาณแห่งความเป็นตัวตนของคนไทยในแต่ละภูมิภาคได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมในฐานะลูกหลานชาวใต้ก็ข้อชายภาษาถิ่นซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ทุกถ่ายทอดกันมาเป็นหลายร้อยปีหลายพันปีนะครับจนกว่าจะมีวันนี้เพราะฉะนั้นข้อชายภาษาถิ่นซึ่งเป็นภาษาพอภาษาแม่ <laughs> ได้สื่อสารกับพี่น้องนะครับพี่น้องครับเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเติมเต็ม กับบรรยากาศที่ห้าได้ไม่หงายหนัก นั่นคือบรรยากาศแห่งความเป็นตัวตนของหมู่เราชาวใต้นะครับพี่น้องครับบรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมอัดแน่นเต็มไปด้วยเรื่องราวเหล่านี้จริงๆนะครับบันเทิง ในเรื่องราวของเสียงเพลงก็เป็นเสียงเพลงจากลูกหลานชาวใต้ นะครับที่ได้สร้างสรรค์ผลงาน ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับเราสร้างสรรค์ผลงานท่ามกลาง หัวใจที่เป็นทองคำท่ามกลาง ความฝันนะครับบนเส้นทางของการต่อสู้นะครับว่าทุกคนเมื่อมีฝัน มีเส้นทางในการดำรงชีวิตจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาถึงปัจจัยในการหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตในขณะเดียวกันก็ต้องทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้ด้วยนั่นคือฝันที่อยากจะเป็นนักร้องฝันที่อยากเล่นดนตรีฝันที่อยากจะเขียนเพลงอะไรก็แล้วแต่ นะครับพี่น้องครับมันการเหนื่อยเป็นช่องเท้าเพราะฉะนั้นนี่คือช่องทางในการเผยแพร่เส้นทางฝันของลูกหลานชาวใต้ผู้ไร้โอกาส นะครับข้อหมอพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของลูกหลานชาวใต้ที่ไม่ค่อยที่จะมีโอกาสเพราะได้ครับพี่น้องครับเพราะผมเป็นคนไม่มีโอกาสมาก่อนเมื่อผมมีโอกาสก็โอกาสตรงนี้เป็นโอกาสของลูกหลานชาวใต้ผู้ไร้โอกาสกับบทเพลงแรกจาก รายการใต้ต้นตอกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองให้พี่น้องได้พบกับ คนดนตรีด้วยจิตวิญญาณลูกหลานชาวใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังบิ๊กเอ็นครับพี่น้องครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าตีหน้าเศร้าเหลาความเท็จนะครับต่อกันด้วยรู้หน้าไม่รู้ใจอันนี้นักร้องที่รูปหล่อที่สุดเวลาอยู่คนเดียว <laughs> นะครับปิดเบรกนี้ด้วย ตำนานชายชูกับล่งลงไล่กับบทเพลงรักซอนเรียนเชิญครับสร้างบทเพลงครับ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back. How you doing, ladies?
เอ็มคอฟฟี่ โกลด์
Y'all already know what it is. You can.